เปิดแป๊บกันเนาะ ได้แล้ว
อ่า
เรากลางกันเนี่ยเอาสิ
ความกัน ไหนมาก
เหลเหล
คลิปนี้จะเป็นการสาธิตการพับสังฆาฏินะ กางผ้าออกมา เนาะ ด้าน ตื้อ หั่นด้านยาวเข้าหาตัวหันด้านยาวเข้าหาตัวนะ ทั้งสองคนเลย จับตรงกึ่งกลาง เอาฝั่งที่เป็น ตะเข็บขึ้นไว้ด้านบนนะ จับตรงกึ่งกลางให้เสมอกันทั้งสองด้าน ดึงด้านหนึ่งขึ้นมา
ไม่รู้ไก่ก้าวไปเลย
พับขึ้นมา เรื่อยๆ พับขึ้นมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ พับ อีกด้านหนึ่ง พับขึ้นมาเหมือนกับอีกด้าน เสร็จแล้วก็กาง ออกมา กางมาแบบนี้นะ จัดอยู่แบบนี้นะเมื่อกี้กางมาแบบนี้แบบนี้เลยมาใต้แก่ๆดิ
โอ้นี่
มาใต้แก่ฟ้า นี่กางมาแบบนี้แล้ว พับเข้ามาหากัน นี่เป็น ขั้นตอนที่สำคัญ
การไล่อากาศครับ
การควัดครับ
เราต้องควัด ให้แรงๆเลย เพื่อ
จับเลยครับจับเลย
เดี๋ยวอธิบายตรงนี้เพื่อให้ผ้ามันเรียบ เสมอกัน ทั้งตรงกลางและด้านปลาย ให้คนหนึ่งจับไว้ให้แน่น และอีกคนหนึ่งก็ควัดเลย ควัดแรงๆเลย ได้ เอาควัดมั่งดูนะ
ถ้ามันดังเพียบเพียบอ่ะแสดงว่าแน่น
ก็ อีกคนหนึ่งก็ควัดต่อเลย โอเค ทีนี้ก็จัดตรงกลางนิดหน่อย ให้มันเสมอกัน เรียบร้อยแล้ว สังกติ
คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง
เรียบร้อยครับสังกติ ถ้าหากว่าสงสัยตรงไหนก็ กดกลับไปดูใหม่นะ
จะปกกันจะปกกัน
ถ้าดูไม่ทันก็กดรีกลับไปดูใหม่นะ
จะปกกันจะปก
จุป๊อก